สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขายง่ายๆกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาทำหนังไก่ทอดกรอบค่ะ ฟังเสียงแล้วมาทำกันเลยค่ะ ยายจะใช้ไก่อนามัย เป็นหนังแผ่น บี บี ถุงละหนึ่งกิโลสองถุงค่ะ จะเป็นหนังไก่ส่วนหน้าอกนะคะ เมื่อได้มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆค่ะ แนะนำให้หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ เวลาทอดออกมาจะสวยค่ะ จะไม่ม้วนกลม ถ้าเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ ขึงแล้วก็กรีดกรีดกรีดเลยค่ะ มีดคมๆสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยายจะกรีดให้ดูค่ะ พยายามทำให้เป็นชิ้นยาวๆจะสวยค่ะ เมื่อทอดออกมาแล้ว เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมพริกไทยเม็ดหนึ่งช้อนชา แล้วก็กระเทียมไทยครึ่งหัวเราจะนำไปโขลกค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหมักผงปรุงรส ยี่สิบกรัมนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็กระเทียมพริกไทยที่เรานำไปโขลกนำมาใส่เลยค่ะ แล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันดีเลย ยายไม่มีรากผักชีนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ใส่ หนึ่งถึงสอง รากพอค่ะ ขยำขยำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผงปรุงรสเป็นก้อน แล้วก็กระเทียมกับพริกไทย กระจายทั่วนะคะ เสร็จแล้วหมักไว้สัก สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ เตรียมแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบวันนี้ยายใช้ยี่ห้อนี้นะคะ สองร้อย กรัมหรือสองขีดนะคะ น้ำก็ใส่ สองร้อย กรัมหรือสองขีดเท่ากันค่ะ ทอดหนังไก่เราจะไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะคะ เราต้องการตัวแป้งเพื่อที่จะให้ติดหนังไก่ดีค่ะ ถ้าใส่น้ำเยอะแป้งจะใสเกินไปค่ะ เมื่อเราหมักไก่ได้ครบเวลาแล้วเราก็นำแป้งใส่เลยนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ ให้แป้งทั่วเลยนะคะ ให้ติดทุกชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราจะมาเตรียมตัวทอดกัน
เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดกันเลยค่ะ ทดลองดูก่อนนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่า วางลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนใช้ได้แล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ จริงๆไก่ควรที่จะใส่ให้พร้อมๆกันนะคะ อันนี้ยายใส่แบบกลัวว่า ไก่จะเยอะกว่าน้ำมันแล้วคือจะทอดแล้ว ติดกระทะอะค่ะ ยายก็เลยค่อยค่อยๆใส่ ถ้าใส่ไม่พร้อมกันแบบนี้ ถ้าตอนที่สุกแล้วจะดูความกรอบนี่คือจะต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่าอันที่ใส่ก่อนก็จะไหม้ อันที่ใส่ทีหลังก็จะยังไม่สุก เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชำนาญแนะนำให้ใส่ทีเดียวเลยนะคะ เอาใส่ถ้วยหรือใส่อะไรก็ได้ พอใส่น้ำมันเยอะๆแบบนี้เราก็เทลงไปเลยค่ะ รับประกันค่ะว่าไม่ติดกัน เนี่ยดูเลยนะคะ อันไหนที่เหลืองแล้วก็เหลือง อันไหนที่ยังไม่เหลืองก็จะต้องกดให้จมลงนะคะ เพื่อที่จะให้สุกพร้อมกัน ไม่งั้นอันที่เหลืองแล้วจะไหม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนใส่ถาดกันนะคะ ไก่หนึ่งกิโลทอดออกมาแล้วจะได้สามขีดค่ะ
เนี่ยค่ะ
ช้อนเศษแป้งเศษอะไรออกให้หมดค่ะ นี่นะคะ ตอนที่เราใส่ถาด น้ำจิ้มไก่ยายก็มีทำให้ดูแล้วนะคะ ไม่ยากด้วยค่ะ อร่อยด้วย เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ นี่นะคะ ไก่ของเราก็จะเหลืองสวยน่ารับประทาน มาฟังเสียงกันเลยดีกว่าว่าความกรอบจะเป็นยังไงค่ะขอบคุณที่กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายอ้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายอ้อยมาลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ